สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับสำหรับประชาชนพี่น้องทุกคนนะครับที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับ ก็ขอบอกข่าวนี้เป็นข่าวดีเลยนะครับ ทุกท่านนะครับที่ใช้ไฟฟ้าจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาไฟฟ้านะครับ หลังจากการประชุมของกกพ.วันนี้นะครับ ทั้ง 3 การไฟฟ้ามีการประชุมกันเพื่อช่วยเหลือเรื่องค่าไฟฟ้านะครับ โดยจะให้ใช้ไฟฟ้าฟรี 3 เดือนนะครับผม โดยรายละเอียดก็จะเป็นดังนี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการประชุมกกพ.ที่ผ่านมานะครับ โดยกลุ่มครัวเรือนผู้ใช้ไฟฟ้าในปริมาณไม่มากนะครับ ครัวเรือนผู้ใช้ไฟฟ้าในปริมาณไม่มาก ที่มีมิเตอร์ไฟฟ้าไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ ปกติแล้ว จากเดิมให้ใช้ฟรี 50 หน่วย ตอนนี้ให้ใช้ฟรี 90 หน่วย และล่าสุดนะครับ ขยายให้ใช้ไฟฟ้าฟรีเพิ่มเป็น 150 หน่วยนะครับ จากเดิมที่ใช้ไฟฟรีได้ 90 หน่วยนะครับ พูดง่ายๆครับ ปกติเราใช้ 50 หน่วยถึงเสียตังค์ ต่อมาเราใช้ 90 หน่วยถึงเสียตังค์ ตอนนี้นะครับ เราใช้ไฟฟ้า ไม่เกิน 150 หน่วย เราก็ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ โดยพี่น้องประชาชนนะครับ จะอยู่ในกลุ่มนี้ก็ประมาณ 10 ล้านครัวเรือนนะครับ ที่ได้ประโยชน์ในกลุ่มนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีมิเตอร์ไฟฟ้าไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ ขยายให้เป็น 150 หน่วยนะครับ จากเดิมที่อยู่ 90 หน่วยนะครับ ใครใช้ไม่ถึง 150 หน่วย ใช้ฟรีไปเลยครับ นี่ครับมาตรการที่ 1 ที่เขาออกมานะครับ ทีนี้มาตรการที่ 2 กลุ่มครัวเรือนผู้ใช้ไฟฟ้าระดับปานกลางนะครับ ที่มีมิเตอร์ไฟฟ้าขนาดเกินกว่า 5 แอมป์นะครับ โดยประชาชนกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ 10 ล้านครัวเรือนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยค่าไฟฟ้าส่วนเกินจากฐานเดิมที่ใช้ในเดือนกุมภามี 3 อัตรานะครับ ก็คือ 1. กลุ่มที่เดือนมีนาใช้ไฟฟ้าเกิน 800 หน่วยนะครับ กลุ่มนี้จะจ่ายค่าไฟเท่ากับเดือนกุมภานะครับ พูดง่ายกลุ่มที่เดือนมีนาใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 800 หน่วย กลุ่มนี้จะจ่ายไฟฟ้าเท่ากับเดือนมีนานะครับ เดือนกุมภาก็พูดง่ายคือเดือนมีนาใช้ไม่เกิน 800 ก็จะจ่ายค่าไฟเท่ากับเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ เพราะ ว่าเขาจะช่วยในส่วนต่างให้นะครับ เช่นนะยกตัวอย่างอีกทีนึงนะครับ เดือนกุมภาใช้ไฟฟ้าไป 200 หน่วย เดือนมีนาใช้ไป 600 หน่วย ท่านก็จะจ่าย ค่าไฟฟ้าเพียง 200 หน่วยนะครับ แค่นั้นเองครับ นี่คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่เดือนมีนาใช้ไปไม่เกิน 3,000 หน่วยนะครับ กลุ่มมีนาใช้ไม่เกิน 3,000 หน่วย กลุ่มนี้จะเอาของเดิมในเดือนกุมภามาลบส่วนที่เกินมา คือเป็นหน่วยเท่าไหร่ก็จะหักการใช้ไป 50% นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดือนกุมภาใช้ไฟไป 200 หน่วย เดือนมีนาใช้ไฟไป 1,200 หน่วย ท่านก็จะถูกคิดไฟฟ้าเพียง 700 หน่วย เพราะว่าเดือน มีนาท่านใช้ไป 1,200 หน่วยใช่ไหมครับ 1,200 หน่วย ลบเดือนกุมภา200 ก็เหลือ 1,000 แล้วเดือนมีนาท่านได้ส่วนลดอีก 50% ก็เหลือ 500 นะครับ เอา 500 บวกกับ 200 เดือนกุมภาท่านก็จะเป็น 700 หน่วย จ่ายในราคา 700 หน่วยเท่านั้นครับ ทีนี้กลุ่มที่ 3 นะครับ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 3,000 หน่วย กลุ่มนี้จะเอาของเดิมในเดือนกุมภามาลบส่วนที่เกินมา คือเป็นหน่วยเท่าไหร่ก็จะหักให้แค่ 30% เมื่อกี้กลุ่มที่ 2 หักให้ 50% กลุ่มนี้จะหักให้ 30% นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดือนกุมภาใช้ไป 1,200 หน่วย เดือนมีนาใช้ไป 3,200 หน่วย ท่านก็จะถูกคิดค่าไฟเพียง 2,600 หน่วยนะครับ ท่านไปหารเองนะครับ อันนี้จะเริ่มงงแล้วล่ะครับ การคำนวณค่าไฟแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยเหลือเรานะครับ ให้เราประหยัด นะครับ แล้วก็เราจะจ่ายในส่วนของค่าไฟส่วนต่างเท่านั้น ซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคม โดยในส่วนของเดือนมีนาหรือเมษาในบางกรณีที่ได้จ่ายไปแล้วนั้นนะครับ ก็จะคืนค่าไฟในรอบบิลต่อไปนะครับ นี่คือข้อสรุปจากมาตรการที่มีการประชุมของกกพ.วันนี้นะครับ ที่มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาออกมาให้กับพี่น้องทุกคนที่ใช้ไฟฟ้า ย้ำอีกทีนะครับ กลุ่มครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ ขยายจาก 90 หน่วยเป็น 150 หน่วย ใช้ไม่ถึง 150 หน่วย ฟรีไปเลยจ้า ส่วนกลุ่มครัวเรือนผู้ใช้ไฟฟ้าระดับกลางนะครับ ก็มีอยู่ 3 กลุ่ม นะครับ ก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละครับนี่คือมาตรการใหม่ล่าสุดที่ออกมานะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ